five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ บทความนี้ชื่อว่า seven super tiny things you do that say a lot about your character นะครับ คุณออลลี่เจนะฮะสิ่งเล็กๆที่บ่งบอกถึงตัวตนคุณอย่างมากเลยทีเดียว มีคำกล่าวว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือสิ่งที่เราเป็นเมื่อไม่มีใครมองนะครับความจริงแล้วพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนั้นเผยให้เห็นถึงตัวตนของเรามากกว่าที่เราคิดมาดูกันว่าเจ็ดสิ่งเล็กๆที่บ่งบอกของตัวตนเรานั้นมีอะไรบ้างและเราจะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ข้อแรกครับวิธีที่คุณปฏิบัติต่อคนที่ไม่สามารถทำอะไรให้คุณได้นะครับการที่คุณเป็นคนดีกับลูกค้าหัวหน้าหรือคนที่มีอิทธิพลนั้นมันเป็นเรื่องง่ายมันจำเป็นต้องเป็นอยู่แล้วแต่สิ่งที่คุณปฏิบัติกับคนที่ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับคุณได้คนในความหมายนี้คือไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรกับคุณได้มากมายนะเช่นอาจจะเป็นนักศึกษาฝึกงานพี่รปภ วิธีที่คุณปฏิบัติกับคนเหล่านี้นี่แหละที่บอก character ความเป็นตัวตนของคุณที่ชัดเจนมากที่สุด และเวลาเราสังเกตคนอื่นขอให้สังเกตตอนแบบนี้ว่าเขาปฏิบัติต่อคนที่ไม่ได้มีผลได้ผลเสียกับเขาเนี่ยได้อย่างไรบ้างสิ่งเหล่านี้บอกอะไร แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าของผู้คนจริงๆหรือมองเห็นแค่ความสัมพันธ์ในการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์แสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนและความมีเอมพัตตีของคุณ และบ่งบอกว่าคุณดำเนินชีวิตจากมุมมองของความอุดมสมบูรณ์หรือว่าความขาดแคลน สิ่งที่ควรทำนะฮะปลูกฝังความคิดที่ว่าทุกคนมีความสำคัญแสดงความเคารพในระดับเดียวกันกับทุกคนที่คุณพบและปลูกฝังความเมตตาเล็กๆน้อยๆคำง่ายๆเช่นขอบคุณครับ การสบตาหรือการจำชื่อใครบางคนนั้นมีความหมายอย่างมาก มองหาโอกาสที่จะยกระดับผู้อื่นอยู่เสมอ ให้กำลังใจและยอมรับ และให้คำชม สร้างไมตรีจิตและเครือข่ายที่แข็งแกร่ง สอง คุณรักษาคำสัญญาเล็กๆที่ให้กับตัวเองได้หรือไม่คุณเคยบอกกับตัวเองไหมว่าฉันจะตื่นเช้าพรุ่งนี้หรือว่าฉันจะเริ่มอ่านหนังสือสัปดาห์นี้แล้วก็ไม่ทำคำมั่นสัญญาเล็กๆส่วนตัวแล้วเป็นรากฐานของความไว้วางใจในตัวเองถ้าคุณไม่สามารถพึ่งพาตัวเองในเรื่องเล็กน้อยได้แล้วทำไมคนอื่นจะต้องมาไว้ใจคุณสิ่งนี้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง มันบ่งบอกว่าคุณมีวินัยและความซื่อสัตย์ส่วนตัวหรือไม่ มันมีผลต่อความมั่นใจของคุณการรักษาคำสัญญาสร้างความเคารพตัวเองและการผิดคำสัญญาก็จะทำลายมัน และมันแสดงให้เห็นว่าคุณจริงจังแค่ไหนกับการเติบโตและแสดงให้เห็นมาตรฐานส่วนตัวของคุณนิสัยของคนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยนะฮะคือรักษาคำมั่นสัญญา ที่แม้ว่าจะเล็กๆแต่สำคัญ นะครับแล้วก็บันทึกไว้ด้วยนะว่าพูดแล้วทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็มองเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต่อรองไม่ได้นะก็คือต้องทำนั่นแหละสามคุณรับมือกับการทำผิดอย่างไรการตอบสนองเมื่อคุณทำผิดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณมากเวลาคุณตอบสนองทำผิดแล้วยอมหรือทำผิดแล้วไม่ยอมเพราะว่าไม่ยอมมันมันมากระทบอีโก้ฉันเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับความจริงหรือกับอีโก้ของคุณกันแน่ แสดงให้เห็นว่าคุณสามารถปรับตัวได้หรือเปล่า และแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำพยายามฝึกให้ตัวเองเนี่ยหยุดครู่หนึ่งก่อนตอบสนองแทนที่จะปกป้องตัวเองเวลาทำผิดให้ถามว่าจริงๆแล้วฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างข้อต่อมาคือทำให้การแลกเปลี่ยนความคิดนั้นเป็นเรื่องปกติพูดว่าฉันผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยไม่ต้องลังเลอะไรมากและไม่ต้องคิดมากนะครับล้อมรอบตัวคุณด้วย คนที่ท้าทายคุณไม่ใช่พวกเอออห่อหมกผู้บริหารที่ดีที่สุดเนี่ยส่งเสริมการโต้แย้งและความคิดเห็นที่หลากหลายไม่ใช่ ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านนะฮะ ข้อที่สี่คือคุณทำอะไรเมื่อไม่มีใครมองคุณอยู่ นิสัยของคุณเป็นยังไงเมื่อไม่มีใครมองคุณเลยแม้แต่คนเดียวคุณทำอะไรในตอนที่คุณว่างๆเมื่อคุณอยู่ในห้องคนเดียวคุณปฏิบัติต่อตัวเองอย่างไร อันนี้แหละคือธาตุแท้ตัวตนที่แท้จริงของคุณ สิ่งนี้บอกหลายอย่างบอกว่าคุณมีวินัยจริงๆหรือคุณแค่แสดงออกว่าอยากมี บอกว่าผู้คนจะไว้ใจคุณได้มากแค่ไหน บอกว่าคุณพึ่งพาแรงจูงใจจากภายในหรือคุณพึ่งพาการยอมรับจากภายนอกในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณ คนที่มีประสิทธิภาพสูงจะตรวจสอบตัวเองเสมอเวลาที่อยู่คนเดียว เลือกที่เสียสมาธิกับโซเชียลมีเดียหรือพัฒนาตัวเองโดยอัตโนมัติ คนที่มีประสิทธิภาพสูงยอมรับความผิดพลาดส่วนบุคคลและมีเป้าหมายเสมอ คนที่มีประสิทธิภาพสูงจะยึดถือมาตรฐานเดียวกันเมื่ออยู่ในที่ส่วนตัวและในที่สาธารณะ เลือกที่จะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเสมอแม้ไม่มีใครมองอยู่ข้อห้าคุณตอบสนองต่อความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆอย่างไร ความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆนั้นพวกเราเจอทุกวันอินเทอร์เน็ตช้าสั่งกาแฟผิดอาหารผิดโดนแซงคิวอะไรต่างๆนานาการตอบสนองต่อความรำคาญเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เป็นตัวทำนายที่เข้มแข็งมากถึงความอดทน resilience ความยืดหยุ่นและการควบคุมอารมณ์ของคุณนะครับ สิ่งเหล่านี้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณนะการตอบสนองต่อความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยสะท้อนความสามารถในการจัดการความเครียดและการรักษาความสงบของคุณแสดงให้เห็นว่าคุณปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกกำหนดอารมณ์ของคุณหรือไม่ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีความคิดแบบขาดแคลนคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นฉันจะเป็นเหยื่อหรือคุณมีความคิดแบบอุดมสมบูรณ์สิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพื่อฉันแบบนี้เป็นต้น นิสัยของผู้ที่มีประสิทธิภาพสูงจะเปลี่ยนมุมมองที่หงุดหงิดให้เป็นการทดสอบตัวตนแทน ทุกช่วงเวลาเป็นโอกาสในการฝึกความอดทนและความสง่างามพวกเขาจะพัฒนาปฏิกิริยาปล่อยวางนะฮะความไม่สะดวกส่วนใหญ่ไม่คุ้มค่ากับพลังงานของคุณ และพวกเขาจะใช้ความไม่สะดวกเป็นตัวกระตุ้นสติเมื่อเกิดความหงุดหงิดขึ้นให้ฝึกสติหายใจและกลับมาจดจ่อกับเรื่องที่อยู่ตรงหน้าใหม่ข้อที่หกคุณใช้เวลาพิเศษยังไงคุณมีเวลาว่างเล็กๆน้อยๆยี่สิบนาทีก่อนเจอคุณหมอตอนรถติดคนที่มีประสิทธิภาพสูงจะใช้เวลาเหล่านี้อย่างชาญฉลาดในขณะที่คนทั่วไปอาจจะเลื่อนดูโซเชียลมีเดียโดยไม่ได้คิดอะไร สิ่งเหล่านี้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้างมันบอกว่าคุณมีความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญของชีวิตไหม คุณกำลังสั่งสมการเติบโต หรือแค่เผาเวลาทิ้งไปเล่นๆการเก็บเวลาเหล่านี้ไว้ทำสิ่งที่มีประโยชน์เช่นอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ที่มีประโยชน์หรือทำอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งการทำสมาธิเนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกว่าแม้เวลาจะเล็กน้อยแต่คุณเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นจะต้องสะสมเพิ่มพูนความรู้ให้มากขึ้น พยายามพัฒนาตัวเองเสมอ ข้อที่ เจ็ด คือการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคุณนะครับรายละเอียดเล็กน้อยๆนั้นเนี่ยจะบอกได้ว่าคุณมีความมีมืออาชีพแค่ไหนแม่นยำขนาดไหน คุณเคารพเวลาและความพยายามของผู้อื่นมากขนาดไหน และคนอื่นสามารถวางใจคุณได้มากขนาดไหน นิสัยของผู้มีประสิทธิภาพสูงคือนำกฎดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาใช้ในการปรับปรุงเรื่องเล็กน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการเขียนอีเมล ตอบแชทหรือมีสมาธิเต็มที่ในการสนทนาหลีกเลี่ยงการฟังครึ่งๆกลางให้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ และเชื่อว่าการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนั้น คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต เพราะท้ายที่สุดแล้วความสำเร็จเป็นเกมของรายละเอียดนะครับ Victory is in the detail เนี่ยนะอันนี้ทั้งหมดเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่เล็กน้อยมาก แต่มันจะ รวมกันแล้วเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก และบ่งบอกความเป็นตัวคุณอย่างสูงมากนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที